สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM_Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาปลูกตอทำพันธุ์กันนะครับ ตอที่เราจะใช้ทำพันธุ์นะครับ จะเป็นตอแบบนี้นะครับ เป็นตอแก่ๆนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่เอามาทำพันธุ์จะมีลักษณะที่ไม่ยาวมากนะครับ ที่ผมจะเอามาทำพันธุ์ แต่จริงๆก็ไม่ดีนะครับ ถ้าเอาตอสั้นๆมาทำพันธุ์มันไม่ดีนะครับ แต่ ผมเลือกตอสั้นๆมาทำพันธุ์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ตอที่เป็นโรคนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆนะนี่เห็นไหมครับ มีโรคนะครับ คือพวกนี้คือเราไม่ได้เอาไปใช้กราฟนะครับไม่ได้เอาไปใช้กราฟ เพราะว่าที่เราเลือกตอพวกนี้มาทำพันธุ์ตอสวยๆเราเอาไปทำ ไม้กราฟหมดนะครับ ไม้กราฟหมด พอดีลูกค้านะครับ ต้องการซื้อไม้กราฟเราจำนวนมากนะครับ แล้วเราก็ทำส่งให้ไม่ทันนะครับ เราก็เลยต้อง เอาไปทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนตอที่ไม่ดีไม่สวยเอามาทำพันธุ์นะครับ นี่อย่างนี้ ข้อเสียที่ผมบอกว่าใช้ตอสั้นมาทำพันธุ์แล้วมัน ไม่ดีก็คือว่า พอเราปักไปปุ๊บ มันออกลูกมารุ่นลูกมันก็ยังสั้นอยู่นะครับ เราต้องมาลุ้น ลุ้นยาวนะครับ รุ่นหลานนะครับ รุ่นหลานว่ามันจะยาวให้เราไหมนะครับ มันมีโอกาสก็คือยาวกับไม่ยาวนะครับ บางทีมันก็ยาวนะครับ รุ่นหลาน ถ้าไม่ได้รุ่นหลานก็ต้องรุ่นเหลนเลยนะครับ อาจจะได้ต่อยาวๆนะครับ ต่อพวกนี้สั้นๆ แต่ว่ามันส่งยาวได้ แต่ต้องเป็นรุ่นหลานๆเหลนๆอะไรอย่างงี้ครับ ถ้ารุ่นลูกมันก็ยังสั้นอยู่นะครับ แต่ถ้าอยากให้ยาวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต้องใช้ต่อ ต่อยาวๆนะครับ ต่อยาวๆทำพันธุ์นี่อย่างนี้ หรือยาวกว่านี้ก็ได้เอาให้ยาวๆ แล้วก็มาปลูกทำพันธุ์มันก็จะส่งลูกยาวนั่นเองนะครับ แต่ของเราก็คือประหยัดแบบประหยัด <laughs> เขาเรียกยังไง <laughs> เรียกไม่ถูกกันแบบ เราเอาของดีๆไปทำทำกราฟหมดนะ <laughs> ทำให้ลูกค้าหมดนะครับ ส่วนตอไม่ดีเราก็มาปลูกอย่างนี้นะครับ ปลูกทำของเราไปนะครับ ทำเองไปนะครับ ส่วนดินนะครับ ที่เราใช้ก็คือ เป็นดินขี้เป็ดแบบนี้นี่อันนี้ก็คือ เราไปซื้อมาให้รถมาดั้มให้นะครับ นี่มันก็ไม่ได้ผสมอะไร เป็นผสมมาพวกกากอ้อยอยู่แล้วนะครับ มันก็ซุยๆอยู่นะนี่นะครับ แต่มันก็ลักษณะก็ จะแน่นแต่ว่าไม่แน่นเท่าดินธรรมดา เน้นอันนี้ดินธรรมดาคือกดไม่ลงฮะ เดี๋ยวให้ดูดินตรงนี้ ดินตรงนี้ยังนิ่มๆหน่อยๆแต่ว่าก็ มันคือมันซุยกว่านั่นเองนะครับโอเค อันนี้เราก็ใช้จอบ สับสับสับให้ดินมันละเอียดเหมือนแปลงผักนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดู นี่ครับ จอบของเรานะครับ นี่ เป็นด้ามไม้นะครับ อันนี้เราทำเองนะครับทำ ทำด้ามเองนะครับ ไม้ไผ่ ส่วนจอบอันนี้ซื้อมานะครับ ซื้อมา ไม่แพงนะครับ หาซื้อได้ทั่วไป นี่ดินของเรานะครับ มีหลายแปลงเลยนะครับ ถ้าใครติดตามผมทาง Facebook นะครับ กัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ตอนที่ผมเอารถมาเทนะครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา รถดินนะครับ มาเทเลย ก็คือค่ารถ จ้างค่าค่าจ้างรถมาห้าร้อยแล้วก็ ซื้อดินเขาอีกห้าร้อยรวมเป็นเที่ยวละหนึ่งพันนะครับ เอามาเท ล่องนึงก็ เที่ยวนึงมันได้ประมาณสองล่องนะครับไม่เกือบไม่ถึงสองล่อง แต่มันก็ เกือบสองล่องนะครับ ก็ประมาณล่องกว่าๆหนึ่งเที่ยวก็ได้ล่องกว่าๆมาใส่ใส่ใส่แล้วก็จ้างคนมาเกี่ยเอานะครับ หรือเราจะเกี่ยเองก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อันนี้ก็จะพร้อมปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูกตรงนี้ เดี๋ยวเราปลูกให้ดูกันนะครับ นี้เราก็เจาะรู เพื่ออะไรเพื่อที่ ตอนเราเอาตอลงปักดินนะครับ ดินมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นแผลหรือ ตูดมันช้ำนะครับ เราเลยต้องเจาะรูแล้วก็ใส่ไปในรูกดเบาๆก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับไม่ยากนะครับ ตอที่เราใช้ทำพันธุ์ลักษณะจะ เห็นได้ชัดเลยก็คือเราไม่ได้เอาหนามออกนะครับ จริงๆเอาหนามออกก็ได้ แต่ว่ามันช้านะครับ มัน จริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเรื่องหนามนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปใช้กราฟนะครับ เราก็เลยไม่ได้เอาออก แต่ถ้าเป็นตอกราฟเราก็เอาหนามออกนะครับ จึงจะดีนะครับ ถึงจะไม่แทงนะครับ หนามไม่แทง แต่ถ้าเอาหนามออกแล้วไปทำพันธุ์ได้ไหมก็คือได้ ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับ อันนี้เราจะปัก ไอ้แถวแถวแนวนี้ก็คือหกนะครับหกต้นนะครับ ส่วนแถวแนวยาวนี้ <laughs> ไม่รู้ว่ากี่ต้นนะครับ แต่เคยคิดเล่นๆนะครับ ได้ทั้งหมดประมาณ หกถึงเจ็ดร้อยตอนะครับต่อหนึ่งแปลงนะครับ ถ้าปลูกประมาณสามแถว แต่ถ้าเป็นตอเล็กๆ อย่างงู้น นี่อย่างนี้ผมปลูก ปลูกอย่างนี้เลย แน่นๆอย่างนี้ มันก็จะได้แถวแนวนี้จะได้เยอะนะครับ ได้ แปดต้นสิบต้นแล้วแต่นะครับ มันก็จะถ้าทั้งแปลงปลูกอย่างนี้ก็จะได้เป็นเป็นพันๆพันกว่าต้นพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ใช้เยอะนะครับกว่าจะเต็มนะครับ อันนี้ก็เต็มมาหลายล็อกแล้วนะครับ เหลืออีกแค่สามล็อกมันมีทั้งหมดสิบสองเนาะ เต็มไปเก้าล็อกแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เต็มปุ๊บแล้วก็มาล็อกนี้ ล็อกนี้ไม่รู้จะปลูกดีไหมริมสุดเหมือนมันล่ม แต่ว่าถ้าแสงแดดเปลี่ยนทิศเปลี่ยนฤดูเมื่อไหร่นะครับ แดดเพียบแน่นอนนะครับ ก็คือ อาจจะมีระยะเวลาที่ สูญเสียนะครับ สูญเสียผลผลิตก็คือช่วงฤดูนี้ แต่ถ้าผัดฤดู ตรงแปลงที่ผมบอกแปลงนี้ จะได้เป็นข้อดีก็คือได้แดดเต็มๆเลยนะครับ แต่ก็อาจจะปลูกไปนะครับ เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้มันก็คือค่าเสียโอกาส ก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าก็เท่ากับศูนย์แต่ถ้าเราทำนะครับ อย่างน้อยมันได้สัก หนึ่งร้อยมันได้สักห้าสิบสักสี่สิบมันก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราทำนะครับ อันนี้เราเก็บมาก็คือ ตอที่เราเก็บมาเราจะวางทับๆกันไปเลย ไม่ต้องกลัวมันแทงกันนะครับ ดูอย่างนี้ นี่แทงกันผมเอาแทงกันให้ดูเลย ไม่เป็นไรนะครับ เราทำพันธุ์นะครับ นี้ไม่เป็นไร แทงกันได้นะครับ เก็บหาซื้อตะกร้าซื้ออะไรมาใส่ก็ได้นะครับ ถ้าปลูกตอทำพันธุ์ ส่วนเรื่องตอสามเหลี่ยมมีขายหรือยังนะครับ แฟนๆทางเพจและ Facebook ถามกันเยอะมาก ก็ขอขอบคุณนะครับที่ อยากอุดหนุน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีขายจริงๆนะครับ เพราะว่า เรากำลังปลูกนะครับ แล้วก็ทำแปลงเพิ่ม เดี๋ยวผม ทำคลิปให้ดูนะครับ แปลงใหม่ แปลงตอใหม่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่า เดี๋ยว อาจจะคลิปหน้าเนาะ วิธีการทำแปลงด้วยอะไรด้วย พาไปชมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีหลายท่านบอกอยากเห็นเนี่ย อยากเห็นว่าทำยังไงแปลงอะไรอย่างงี้ ที่บ้านมันทำไม่ได้ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวไปพูดคุยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ก็ มาปลูกตอนก่อนเนาะ ดูปลูกตอดูอะไรไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูไปเรื่อย เดี๋ยวผมขอตัวไปปลูกตอแล้วมาถ่ายตอนปลูกเสร็จให้ชมอีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ปลูกตอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ต่อระบบน้ำแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดินชมกันก่อน นี่ ได้ เกือบครึ่งแปลงนะครับ ต่อเมื่อกี้ต่อพันเมื่อกี้ลองเปิดย้อนกลับไปดูก็ได้ครับ มันเยอะมาก แต่เราปลูก เหมือนจะไม่เกือบครึ่ง แต่ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูระบบน้ำมันก่อนนะครับ นี่ตัวสปริงเกอร์ของเรานะครับ อันนี้คือสาย พี อี ต่อเข้ามาสายเล็กนะครับ วิ่งเข้ามายังหัวสปริงเกอร์นะครับ แล้วพอเปิดปุ๊บเดี๋ยวเขาจะกระจายน้ำให้กับตอสามเหลี่ยมของเรานั่นเองนะครับ ข้อนี้อะไรอะไรนะเขาเรียกว่าอันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ที่สำหรับคนที่ทำเยอะนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาเดินรดน้ำบ่อยๆนะครับ แค่เปิดวาล์วนะครับ ก็รดได้ทั้งแปลงเลยนะครับ อืม นี่ก็คือตอสั้นๆ เราจะปลูกทีน้อย ตอ ใหญ่ๆปลูกน้อย ปลูก ห่างหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝีมือ อืม เหงื่อไหลหน่อยๆครับ เหงื่อไหลหน่อยๆ ตรงนี้ที่เอาตอสั้นๆไว้เพราะว่า มันมีร่มหลังคาตรงนี้ ก็เลย เอาตอที่ น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอามาไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> จะได้แบบ ดูอีกทีครับ ว่ามันจะไปยังไงนะครับ ส่วนตอที่ยาวแน่ๆ ผมเอามาไว้แบบแดดเยอะๆตรงนี้ เดี๋ยวได้รับแดดแน่ๆนะครับ เดี๋ยวโตยาวครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราพาไปดูตรง นี้ใหม่จะได้ปิดคลิปสักทีนะครับ อ่า เดี๋ยวชมกันนะครับ หมุนก่อน อืม นี่ ได้หน่อยเดียวเองขนาดต่อเยอะนะ ต่อเยอะนะครับ เมื่อกี้ที่เอามาเนาะ หลายถาดหลายตะกร้า เอ้ยตะกร้านึงกับอีกหลายถาดเนาะมันก็เยอะอยู่ แต่ปลูกได้หน่อยเดียวนะครับ แสดงว่า ถ้าเราจะปลูกให้เต็มแปลงต้องใช้เยอะกว่านี้อีก สองเท่าสามเท่านะครับ <laughs> ก็ยังไม่มีนะ <laughs> รอไอ้พวกพวกชุดนี้แก่เมื่อไหร่แล้วเจอกันเดี๋ยวไล่ตัดให้หมดนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขออนุญาตจบ การนำเสนอคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันอีกที อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยเรื่องแปลงตอกันนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย